สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้อง สบายดีสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องไอริน ผลงานเจ้สายนี่พี่น้องเอ้ย มาเอาเด้อจี่หล่อนี่ ถุงละ 130 บาท ถุงละ 100 โต 130 โตเฮ้ย ปาดโธ่ สิเอาสามคันพุ้นติ บ่ ฮะ ย่านมันเอาคน รับคนบ่อั้นบ่เดี๋ยวนี้
บ่มาดอก มื้ออื่นมันรถหลาย
ดำบ่ทันเนาะ คันรถคันเดียวยังว่าพอมีเวลาพักผ่อนเด้เนาะ
ได้หยังมานี่
เอาจี่หล่อมาขาย เออ
จี่หล่อบ่ เท่าไหร่นั่น
ถุงละ 130 โต ถุงละ 130 บาท
สิแล้วเลยได้นี่นะ
ฮะ สิแล้วแนวใด สิเบิด
ตะเบาะ ตะเปาะ อันนี้
หือ
ปลาตอดมานะ สิเบิดนะ
สิเบิดนี่ ก้านี้สิเบิดนะ ได้จักร้อยสามตานะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มาสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ก้าได้มุ้งอยู่
มา บ่ได้ บ่ได้หยังซะนะ
เอ้า มารอบ
30 บาท
แม่น
อิหยังอะนะ สิดำแล้วบ่ จังว่าหว่านปุ๋ย ฮะ หว่านข้าวบ่ นี่ คือบ่หว่านแต่กี้นะ คือว่าเซาซั่นน่ะ ฮะ ฮะ มันนี่เป็นหยัง ได้เท่าไหร่ป้าอิน เจ้านั่นได๋ ป๊าด ผู้เดียว 100 มัด 260
อ้าว บ่สิใส่แล้วเนาะ
ใส่กับราคาใหม่
เออ บ่ ป้าต๊อก ได้จักร้อยเลย เอ้า
ป้าสั่นในบุรีกำลังขึ้นมาหลายตัวแท้นะจ๊ะ เสือสั่นแน่นะ
ไปนับสี สีแขวบ่หรือสีตร
เอาเด้อ ไปนับเด้อ
เออ ป้าหาแล้ว ปันเธอสีมือแล้ว
อันนี้เด้อซะ
อันนี้
สามีเมือน่ะได้เท่าไหร่แหละ
130 ปลาย
ปลา 135 สองเฒ่าได้ 135 เป็นเงินเท่าไหร่ใคร คู่ละ 5 บาท 50 ก็เท่าไหร่ ฮะ ฮะ อ้าว
ลุงเอเมือแล้ว งัวสิขึ้นคอก
งัวสิขึ้นคอก
เออ แล้วงัวเมือคอกโคก
สามตา ได้จักพัน ได้จักร้อย
คอกตัวนั้นเฮือนเฮือนตาดาวหั่นเด้
บ่ สามตานี่ได้แต่ 800 ปลาย
เออ เมือปล่อยเอามากินหญ้ามื้อวานนี้ แล้วมันเบิดแต่เฮือนนี่แล้ว เอาไปกินเลย
เออ สิดำแล้วนั่นน่ะ คือหว่านปุ๋ยสิดำเลย หว่านอีกแล้ว คือหว่านห่างแท้นี่นะ
เอ๊ะ โอ้ย มานี่ก็เนาะ
โต
มีแต่รถและคนบ่มี
เออ ย่านบ่มาอยู่คือดา ก้อยกะมันอันนั้นเด้ ย่านรถ
คนมีแต่รถ คนบ่มี
ย่านรถ
อ้าว ย่านรถ แต่ว่าคันรถ อันนี้ยังว่าพอมีเวลาพักผ่อนแด่ คันไถขาดบ่ทัน เออ
รถจอดสามคันเลยมาจอด
มีแต่ทีมงานเขาลงมา คนนี่ก็บ่ไหวแล้วเนาะเฮ้ย
คนก็คันเดียวก็อยู่ของแม่งแล้ว แม่
ข้าวหยังลูกพุดนี่ ข้าวเตี้ยหอม ข้าวกลางนะ บ่มีข้าวดอ ข้าวดอสองตานี้ มันสิพอบ่อันนี้
ยังพอกล้านี่
เออ
ว้าว มันฮอดสิเหลือนาเขานี่
เหลือบ่ คันเหลือแล้วอันสิเอาไปดำได้ข้าวกลางนะ
มันดำเบิ่งก็ว่ามันว่าตามเพิ่นกล้าตลกแล้วแต่ก็ฮู้แล้วนี่นะ
จังได๋ก็ยังเหลืออยู่แล้วจักตา
น่ะ ร้อยเลย โต
ก็ทันได้ฮอดร้อย หาก็ฮอดร้อย แต่เอื้อยลินกับแม่เยิน
เจ๊ตวนขึ้นเก่งแท้
ข้าวต้อนกำลังได้ 50 มัด
แม่บักดำนะฮะก็ได้ 20 ปลาย
50 แล้ว
เก่งอีหลี ผู้มันมาเลยผู้ มืดคือมาเลย
มา มันมาโลดนะ
ยืนลุ้นไปนำกันสิได้คนงานอยู่บ่ หรือว่าสิกล้าสิยอม
ลกกล้าเหม็นคนงานบ่ได้บู้เนาะ
โอ้ย ผู้มาลกและดำเอาเนาะ
อ้าโต ผู้มาลกดำกับมันสิเบิด
เอา อ่านแน่นี่ซะ เห็นบ่ บ่ต้องจ้างเป็นวัน จ้างเป็นมัดซะ
เป็นมัดแม่น อ้าว แม่บักดำและปุ่มใส่ ปุ่มใส่
บ่แล้ว คันปุ่มน่ะแม่นไล่ออกเลย เออ
ไล่ออกได้เจ้าก็ยอม
ฮะ มัดละ 5 บาท
ดำน่ะ
เออ
ตาย เตรียมโลด เจ๊สายแดกก็ยิงแขวโลด
มัดละ 10 บาทยังบ่เอาอันนี้นะ เผื่อมันสิเบิด
เผื่อมันสิเบิดมัดหนึ่งแล้วอะ
อ้าว เจ๊ลังก็จ้างไปแล้วนี่มัดละ 5 บาทอีหลีได้
เออ หลังละจ้างเป็นมัดนะ
เออ
ไปดำอยู่หน้าอันคิวได้เนาะ
กะส่ำมื้อนี้แหละมัดกล้ากะ
ส่ำกระติกนี่นะ เบิดมัดเนาะ มาต่อ นี่มันส่ำกระติกนี่นะ
มัดละ 5 บาท คือตัดไวแท้หางกล้าน่ะ ย่านมันบ่ป่งบ่
บ่ตัดสิได้บ่ เฮาว่ามัดละบาทแล้วสิตัดเอานี่หางกล้านี่
อะหยังมันคือแปนเอิดเติด คือเดิ่นย่นแท้น่ะ แถวแจนี่ก็จักขุดเฮ็ดหยังให้หญ้าเกิดกะบ่ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว จี่หล่อนี่ ป๊าด กล้ากะกีบงามอยู่เด้นี่ โอ้ แผนกขนกล้า พู้น บักไก่กะพู้น จับหยิกลง หยิกลง พู้น
มันจักร้อยจ้ะ
130
คือเอามา 130
เอ้า มันได้ส่ำนี้ เขาให้ส่ำนี้
300 โต เขาเอามา 130 เท่าใดบัดนี้ บ่ เท่าใดบัดนี้
อยากให้ 130 บาทก็เอา
บ่แล้ว ของไผซะโตนี้
ของแม่เฒ่าหมอ
ฮะ
แม่เฒ่าแหละ
โตน้อยอีหลี ลาวว่าเท่าใดน่
ะ จักแล้วให้ลาว คันลาวอยากได้โตละบาทพู้นแหละลาว เอาไปหยังกระสอบน่ะ ใส่หางกล้า
120 บาท โอเค ไผแน่เอามาน่ะ เขาแน่
ฮะะ
ไผแน่เอาน่
เด้น่ะ จักแล้ว ได้เท่าใดแหละกล้าน่ะ
งานนี่ก็ 400 ะ
รับบ่อั้นบ่คนงานน่
รับบ่อั้น นี่กะพอดำอยู่แต่ว่าเนาะ
น้อย
บ่พอแท้ๆก็ละเอากาน้อยนะใส่ ว่ารับบ่อั้นได้ค่ะ ว่าคันจักแนวใด
รถไถสามคัน
ว่าสิไปเอาบ้านไผ่นำมื้ออื่นจักแนวใด
บ่ ฮะ
บ้านชีสว่างก็ไปแห่งเกยขึ้นวัน 300
วัน 300 เลย
เออ ยังเข้าบ่มานะ
ป๊าดโธ่ เกยเลย
เฮายังว่าลงแต่เช้าขึ้นค่ำวัน 250 เขาน่ะลงสวยขึ้นเว็นน่ะวัน 220 เขาสิออน เขาหนังสือหั่นเด้
บัดที่สว่างนี่ซะ 300 น่
ะ ยังขึ้นค่ำคือกันนั่นแหละ เขาบ่ขึ้นแต่เว็นนะ 300 ปานนั้นเขาสิรวยแท้ เขาต้องค่ำ
เอารถไถสามคันน่ะ ไผแน่
ไถก็มีแต่บักไถกับพ่อแขก
นี่คือเอาหลายคันแท้ซะ
ลอย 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 เบิ่งน้องเตะมีดได้ลูก
สิเมาอีหลีรถไถสามคัน
ให้เป็นหูร่องยาให้เขาก่อน